สร้างป่าสร้างรายได้ เป็นแนวทางการพัฒนาฟื้นฟูป่าไม้ เพื่อให้ประชาชนสามารถอยู่ร่วมกับป่า และมีรายได้เสริมจากการปลูกพืชโดยที่ไม่ทำลายป่าไม้ โดยการปลูกป่าร่วมกับพืชเศรษฐกิจ มีการปลูกไม้หลายๆระดับหลายๆชนิด มีทั้งไม้เรือนยอดสูงลดหลั่นกันลงมา นอกจากจะทำให้ชาวบ้านมีรายได้แล้ว ยังทำให้มีป่าไม้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงบรรยายในการประชุมสัมมนารักป่าน่าน เมื่อวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2557 ณ ศูนย์การเรียนรู้และบริการวิชาการ เครือข่ายแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ฤดูฝนทีไรเรากลัวน้ำท่วมจังเลย
ใช่ๆ เวลาฝนตกมันน่ากลัวมาก
มันมีดินถล่มด้วยนะ
ทำไมมันต้องดินถล่ม
เราคิดว่าต้องมีสาเหตุมาจากการตัดไม้ทำลายป่าแน่ๆ
แล้วพวกเขาตัดไปทำไม เขาได้ประโยชน์เหรอ
เด็กๆทำอะไรอยู่
พวกเรากำลังคิดอยู่ว่าทำไมพวกเขาต้องตัดไม้ทำลายป่า
เพราะเขาถางป่าหาที่ทำกิน แล้วพวกเราอยากจะอนุรักษ์ป่าไม้กันไหมคะ
อยาก
เดี๋ยวอาจะพามาเรียนรู้กับป่าชาวบ้านนะคะ
สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีครับ
เด็กๆรู้ไหมครับว่าด้วยโครงการรักป่าน่านอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อช่วยเหลือคนน่านโดยการฟื้นฟูน้ำลำธารลดรายจ่ายสร้างรายได้ปลูกจิตสำนึกดูแลรักษาป่าสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง
อาจะพาเด็กๆไปปลูกต้นไม้เพื่อปลูกจิตสำนึกรักป่าในใจเรา
การปลูกป่าสามอย่างแต่ได้ประโยชน์สี่อย่าง กินปลู กต้นไม้ที่เรากินได้ พอใช้ ปลูกต้นไม้ทำเครื่องใช้ในครัวเรือน พออยู่ ปลูกต้นไม้ให้เป็นป่า เพื่อสร้างบ้าน
พอร่มเย็น ประโยชน์อย่างที่สี่เกิดจากการปลูกป่าสามอย่างจะช่วยฟื้นฟู ระบบนิเวศ ดินและน้ำ ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นอย่างยั่งยืน
การปลูกป่า3อย่าง แต่ให้ประโยชน์4อย่าง ซึ่งได้ไม้ผล ไม้สร้างบ้าน และไม้ฟืนนั้น สามารถให้ประโยชน์ได้ถึง4อย่างคือ นอกจากประโยชน์ในตัวเองตามชื่อแล้ว ยังสามารถให้ประโยชน์อันที่4ซึ่งเป็นข้อสำคัญคือ สามารถช่วยอนุรักษ์ดินและต้นน้ำลำธารด้วย พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2523 ณ โรงแรมรินคำ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่